กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของคุยนอกทำเนียบนะครับวันนี้เราจะคุยถึงบทบาทแล้วก็อนาคตของพรรคมาตุภูมิแขกรับเชิญในรายการหัวหน้าพรรคมาตุภูมิพลเอกสนธิบุญยรัตกลินสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวิรัตครับ
ผ่านมาสักครึ่งเดือนนะครับหลังจากที่ลงสมัครสสในระบบบัญชีรายชื่อแล้วก็ระบบเขตเท่าที่ท่านออกไปหาเสียงเดินพบปะกับประชาชนเนี่ย
ครับ
เสียงต้อนรับพรรคมาตุภูมิเนี่ยมันออกมาในแนวไหนครับ
จริงๆแล้วเนี่ยของพรรคมาตุภูมินี่อาจจะต่างกับพรรคต่างๆหลายๆพรรคนะครับ เราเป็นพรรคเล็กก็จริงอยู่แต่ว่า ตัวผมเองเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ประชาชนรู้จักดี
ครับ
นะครับเขาก็ไปพบประชาชนที่ไหนก็เพียงแต่บอกพี่น้องประชาชนว่าผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะจะมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ครับ
สร้างชาติสร้างบ้านสร้างเมืองกันใหม่
ครับ
นะครับให้มันมีความทันสมัยขึ้นครับก็ทุกคนตอบรับฮะ
ครับ
ครับ
ตอนนี้ของพรรคมาตุภูมิเนี่ยที่ส่งสส
ครับ
ในระบบบัญชีรายชื่อ
ครับ
ทั้งหมดกี่ท่านครับ
บัญชีรายชื่อใน40ท่านครับ
40 ท่านก็มีท่านเป็นบัญชีรายชื่อระดับที่ 1ลำดับที่ 2คุณดร.มั่นพัฒโนไทย
ครับ คนที่หนึ่ง ครับ สองท่านมั่นครับ ครับ ครับ
นะครับหลังจากนั้นก็ไล่เรียงกันไป
ครับครับ
นะครับในระบบเขตเราส่งมากน้อยแค่ไหนครับ
ระบบเขตนี่เราส่งทั้งหมด47เขต
47 เขต
47 เขต
ก็เท่ากับทั้งหมดใน87 ท่าน
87ท่านครับครับ
87 ท่านใน47เขตเลือกตั้งเนี่ย
ครับ
กระจายไปที่ไหนยังไงบ้างครับ
เป็นทางภาคใต้เสียประมาณ 17-18 ท่านนะครับใน14จังหวัดนี่นะ
ครับ ครับ
17-18 ท่านแล้วก็มาทางภาคตะวันออกทางชลบุรีอีก5ท่าน นะครับ แล้วก็ทางโคราชอีก5นะครับแล้วก็มีทางภาคกลางสมุทรปราการส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีทาง ชัยภูมิ จันทบุรี
ครับ
ทางด้านของศรีสะเกษทางด้านทางอีสานอีกส่วนหนึ่งนะครับรวมๆกันก็40กว่า
ถึงแม้ว่าจำนวนไม่มาก
ครับ
แต่ว่า ผมเข้าใจว่าทำงานในลักษณะที่วางแผนเป็นฝ่ายเสมาก่อน
ครับครับ ครับ
มองสถานการณ์ก็คงจะ เรียกว่าเฟ้นแล้วเฟ้นอีกว่า อะไรหมัดน้อยต่อยหนัก
ครับครับ
เป็นลักษณะเลือกเป้าเลยใช่ไหมครับถ้าผมฟังจากที่ท่านพูดเนี่ยคือปาร์ตี้ลิสต์40 คนเนี่ยโอเคมันจะได้กี่คนก็สุดแท้แต่นะแต่ว่าไอ้47 ท่านที่ลงเขตเลือกตั้งเนี่ยคือมันต้องมีเป้าหมายแหละจิ๊กซอว์ไว้ในหัวว่ามันควรจะประมาณเท่าไหร่อย่างนี้เรามีไอเดียอยู่
ครับ 47 ครับ คือเราก็วางไว้คือการ ลงเลือกตั้งคราวนี้เรามองไว้สองเป้าหมายหลักๆนะครับเป้าหมายแรกคือเรามองที่เขต
ครับ
เนี่ยเราก็วางไว้จำนวนหนึ่งนะครับที่คิดว่ามีส่วนที่จะ ได้ มีส่วนที่จะรับการคัดเลือกจากประชาชนส่วนหนึ่ง
ครับครับ
นะครับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราเดินที่ปาร์ตี้ลิสต์ อันนี้เราถือว่าเป็นเป้าหมายเป็นนโยบายหลักของเราเลยว่าเราใช้ปาร์ตี้ลิสต์เป็นหลัก
ครับ
เพื่อที่จะมาพยุงเพิ่มเติมจากของเขตกับบวกกับปาร์ตี้ลิสต์
เท่าที่คนฟังเนี่ยพรรคมาตุภูมิเนี่ยจะมีลักษณะต่างจากพรรคอื่นอย่างน้อย2อย่างนะครับเท่าที่ผมดู1 หัวหน้าพรรคเป็นมุสลิม
ครับ
นะครับผมจะไม่พูดถึงงานในอดีตของท่านเป็นอดีตผู้บัญชาการทหารบกอะไรผมจะไม่พูดส่วนนั้นนะฮะเพราะว่าถือว่าท่านตัดขาดจากกองทัพแล้วตอนนี้ก็ถือว่าเป็นประชาชนคนหนึ่งเนี่ย
ครับ ครับ
ลักษณะเด่นของพรรคมาตุภูมิคือเรื่องหัวหน้าพรรคเป็นมุสลิมชัดเจนนะครับแล้วก็หาเสียงกับคนมุสลิมอันหนึ่งนะครับอีกอันหนึ่งก็คือเน้นที่จังหวัดภาคใต้
ครับ
นะคือสสในเป้าหมายที่จะได้เนี่ยอันนี้ไม่ทราบว่าข้อสังเกตแบบนี้ถูกต้องไหมครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยคือจุดเริ่มต้นของพรรคมาตุภูมิเนี่ยนะครับในช่วงที่มีการยุบพรรคกันนะก็เราก็เชิญคนที่มีความสมัครใจนะครับที่มีอุดมการณ์มีแนวความคิดมาอยู่กับเรา
ครับ
ก็มีสสที่จะมาอยู่กับเราเป็นภาคใต้ทั้ง2คน
ครับ
เป็นอีสานสัก1คนเป็น3คนนะครับเพราะว่าคนที่จะมาอยู่กับเรานี่บอกเรามาอยู่กันด้วยอุดมการณ์นะแต่เผื่อใครคิดว่ามีอุดมการณ์เหมือนเราก็มาที่มาช่วยกัน
ครับ ครับ
เราก็มีมาอยู่ที่พรรคเราส่วนหนึ่งเราก็สร้างพรรคของเรามา
ครับ
เป้าหมายของเรานี่คือเราก็ต้องมองไปที่สสที่อยู่ภาคใต้2คนนะครับอันนี้เป็นจุดที่เรา
สองคนที่ท่านพูดถึงนั่นคือคุณ
คือคุณท่านน้ำมุดีและก็อารีเพน
โอเคครับอารีเพ็ญอุตสิน
นะครับ ครับเพราะฉะนั้นเราก็สร้างฐานในพื้นที่ของ3จังหวัดซึ่งเป็นพื้นที่ที่ทางผมเองก็มีความถนัดอยู่ตรงนั้นสมัยที่รับราชการอยู่
ครับ ครับ
แล้วท่านอารีเพนน้ำมุดีก็เป็นคนพื้นที่นั้นนะครับแล้วก็มีสสอีกจำนวนหนึ่งที่อยู่ในพื้นที่ด้วยนะครับเราก็สร้างขึ้นมาใหม่ด้วย นั้นเราก็เลือกลงไปลงใน3 จังหวัดนั้น
ใน 3 จังหวัดภาคใต้เนี่ยสสกี่คนครับ
ครับ ทั้งหมด11คนนะ
ปัตตานียะลานราธิวาสนะครับ
ครับทั้งหมด 11คน
11คน
ครับ
เมื่อกี้ผมคุยกับท่านก่อนเข้ารายการท่านบอกว่ามันไม่มีเจ้าของพื้นที่แน่นอนสำหรับส
ครับ ใน 3
สใน 3จังหวัดภาคใต้
ครับครับ
ลักษณะอาการมันเป็นอย่างนั้นครับ
คือมันจะเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์เพราะเหตุการณ์รัฐบาลใดที่ขึ้นมาเป็นรัฐบาลในการบริหารประเทศเนี่ยถ้าเหตุการณ์ในการในช่วงเวลานั้นรัฐบาลไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้มีแต่ความรุนแรงมากขึ้นมันก็จะมีอาการของการต่อรัฐบาลนั้นเป็นรูปแบบในทางที่เป็นลบซะส่วนใหญ่ นั้นจะเห็นว่าทางพื้นที่ในสารบัตร เจ้าของเนี่ยมันจะหมุนกันไปเรื่อยๆนะครับหมุนกันไปเรื่อยๆอาจจะเป็นคนหน้าซ้ำบ้าง
อาจจะเป็นคนหน้าซ้ำ แต่ย้ายพรรค
แต่ย้ายพรรคส่วนหนึ่งนะครับส่วนย้ายพรรคส่วนหนึ่ง
ผมจำได้ว่าครั้งที่แล้วก็มีทั้ง ชาติไทยพัฒนาก็มีสสที่ภาคใต้ประชาธิปัตย์ก็มีแต่พรรคอื่นผมไม่แน่ใจนะครับอันนี้
ก็มีครับครับ ก็มี ครับ
ในเฉพาะ3จังหวัดภาคใต้ผมโฟกัสไปที่นี่ก่อน
ครับ
11คน
ครับ
ขณะนี้เท่าที่ท่านเดินออกให้ไปสำรวจไปพูดคุยกับประชาชนฟังเสียงสะท้อนกลับอะไรอย่างนี้เนี่ย
ครับ
มันมีความเป็นไปได้สักเท่าไหร่ครับ
หมายถึงผลพวงจากการเลือกครับ
จากการไปสำรวจดูคิดว่าเอ๊ะมันน่าจะได้สสนี่เราคิดว่ามีความแน่นหนาระดับหนึ่งเนี่ยจาก11เราสักประมาณเท่าไหร่ครับ
ผมมองดูประมาณ 70% ผมมั่นใจถึง 70%
7-8 คนต้องพูดว่า 7-8คนเลย
ประมาณนั้นแหละครับครับประมาณนั้น
นะครับ 7-8 คนที่เหลืออาจจะแบ่งกับประชาธิปัตย์ไป
ครับครับ
แต่พรรคอื่นอาจจะเข้ามายากแล้วคราวนี้
ก็มีพรรคที่มีความ ที่มีคะแนนเสียงสูสีอยู่หลายพรรคพอสมควรนะฮะแต่ตอนนี้มันก็อยู่ในระหว่างที่จากนี้ไปเนี่ยใครจะชิงความได้เปรียบมากกว่ากัน
ความเป็นมุสลิมของท่านแล้วก็เป็นหัวหน้าพรรคมาตุภูมิเนี่ยมีส่วนช่วยไหมครับในสำหรับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้
คือทั้ง3จังหวัดเนี่ยสส11คนนะประมาณ10คนนะที่เป็นมุสลิม นะครับประมาณ9 ถึง 10คนที่เป็นมุสลิม นะครับทีนี้ถามว่ามีความได้เปรียบไหมผมว่าเกือบจะเท่าๆกันทุกพรรคนะฮะแต่ว่าผมอาจจะได้เปรียบนิดนึงเพราะว่าผมมีส่วนที่ทุกคนประชาชนทุกคนเนี่ยรู้จัก นะครับอันนี้จะอาจจะเป็น พูดง่ายว่าได้ภาษีมากกว่าคนอื่น
ครับผมคราวนี้ในส่วนของที่เหลือที่ท่านพูดอีกอันนึงเรื่องปาร์ตี้ลิสต์นะครับแต่อีกอันหนึ่งที่พูดกันเรื่องของในโคราชมีแปลกๆเข้ามาคนหนึ่งนะเป็นอดีตเข้าใจว่าจะคงเป็นคงเคยเรียนทหารนะพันตำรวจโทอะไรเนี่ยนะผมก็จำชื่อแกไม่ได้ประเสริฐอะไร
ครับครับ ครับ ครับ สมชายเทพประเสริฐครับ
สมชายเพชรประเสริฐเนี่ย อันนี้แปลกมากอยู่ดี ปุ๊บออกมาจากพรรค พลังประชาชนเพื่อไทยแล้วมาอยู่กับท่านเนี่ย
ครับ
ท่ามกลางความเซอร์ไพรส์มันเกิดอะไรขึ้นครับกรณีของคุณสมชายที่นครราชสีมาครับ
ผมมองว่าจังหวัดนครราชสีมานี่เป็นจังหวัดที่ ผมอยู่กึ่งกลางระหว่างแดงกับเหลืองนะที่ผมเปรียบเทียบระหว่างแดงกับเหลือง
โอเค ครับ
ในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยในพื้นที่ของนครราชสีมาเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็น มุ่งไปทางคนตรงกลางๆไม่ใช่แดงไม่ใช่เหลืองแต่ส่วนใหญ่ก็อาจจะมีเหลืองมากกว่าที่ซ้ำไป
ครับครับ
เพราะฉะนั้นใครไปอยู่ในช่วงนั้นเนี่ย ในช่วงนี้เนี่ยนะครับโดยเฉพาะยิ่งโคราชตอนล่าง
ครับ
มันใกล้กรุงเทพเข้ามาเนี่ยเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ยมันทำให้คนเนี่ยความนิยมเนี่ย มันจะบ่งชัดเลยว่าจะไปทางไหน
มันไม่แดงจ๋าพูดง่าย
มันไม่แดงจ๋านะฮะ เพราะฉะนั้นคนที่จะเป็นสสเองก็ต้องเลือกเหมือนกันนะ ว่าจะอยู่ตรงที่
คืออย่างคุณสมชายเดิมอยู่เพื่อไทย
ครับ
ถ้าแดงมันไม่แดงจ๋าก็กระแสพรรคอาจจะไม่หนุนมาก
ใช่ถูกต้องฮะอันนี้ตัว เมืองไทยเองอาจจะต้องมองว่าตัวเองจะอยู่ในสภาวะตรงไหนถึงจะดีกว่ากันนะฮะอันนี้ที่ผมว่าตัวคนที่เป็นสสเองเนี่ยเขามีประสบการณ์มากกว่าผมด้วยซ้ำไป
ตัวตัดสิน อย่างลพบุรีเนี่ยมีส่วนไหมลพบุรีท่านเคยอยู่ที่นั่นยาวนานมากนะครับพูดง่ายๆคนลพบุรีรู้จักท่าน
ครับครับ
ทั้งนั้นในตลาดในอำเภอเนี่ยที่ลพบุรีเป็นสสที่เราส่งลงนี่เป็นสสที่มีโอกาสเยอะไหมครับ
ครับครับครับ ผมไม่ได้ส่งลพบุรีเลย
ลพบุรีไม่ได้ส่งอาจจะท่านไปหาเสียงที่ลพบุรี
ลพบุรีผมเชื่อว่า อ๋อมันคือคนลพบุรีเนี่ยรักผมเยอะนะครับเพราะว่าเป็นคนที่มีความสนิทสนมผูกพันผมอยู่มา20
อ่าฮะ
กว่าปีนะฮะ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักธุรกิจในเมืองเนี่ยมีความรักกันมากเพราะเราเหมือนญาติพี่น้องกัน
อ่าฮะ ครับ
นะครับระหว่าง
เพราะแสดงว่าที่ท่านไปลพบุรีนี่ก็คือเรื่องของปาร์ตี้ลิสต์
เรื่องของปฏิริษีครับครับ
นี่กลับมาที่ปาร์ตี้ลิสต์นะฮะปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยเขาบอกว่าคนหนึ่งที่จะได้หนึ่งคนต้องมีประชาชนมาเลือกพรรคนั้นเนี่ยอย่างน้อยๆก็สัก
ครับ
270,000 250,000 250,000ถึง 270,000แล้วถ้าเกิดว่าท่านต้องการสัก2คน
250,000 200,000ครับครับครับ ครับ
หัวหน้าพรรคกับเลขาธิการพรรคนะท่านกับดร.มั่นเนี่ยสมมติอย่างนี้นะฮะก็ต้องหาคนที่มาสนับสนุนสักประมาณ
ครับ
500,000 ถึง 600,000 คน
500,000 ครับ
ส่วนหนึ่งก็มาจากการลงในพื้นที่ต่างๆที่เขาเลือกพรรคด้วยเลือกคนด้วย
ครับ
ไอ้ส่วนที่เหลือมันจะมาจากไหนครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเรามองว่าเรามีฐานอยู่ 2-3 ส่วนนะ ส่วนหนึ่งก็คือ ผมเองมีกระแสของเก่าอยู่
อืม
นะครับกระแสเก่าอยู่เพราะคนประชาชนไม่น้อยทีเดียวที่เจอหน้าก็บอกว่า ท่านลงพรรคไหน นะครับอันนี้ก็เล่นการเมืองหรือเปล่าอันนี้
อืม อืมอืม
ถ้าเล่น พวกเราจะสนับสนุนนะ
สนับสนุนโอเค
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งเราไม่รู้ตัวเลขแน่นอนแล้วแต่ว่ามันก็กระจายไปอยู่ทั่วประเทศนะฮะในอย่างที่สองก็คือสสเนี่ยที่เขาอยู่ในพื้นที่เขตอยู่แล้วเนี่ย เขาก็จะเลือกทั้ง
เขาก็ต้องไปพยายามประโคมให้เลือกพรรคด้วย
เลือกพรรคด้วยนะครับอันนี้
เขาจะได้อีกส่วนหนึ่ง
คิด ดูแล้วกันว่า40คนเนี่ยนะฮะถูไปถูมาเนี่ยมันก็ไม่น้อยนะ
ครับ
เพราะว่าแต่ละคนก็มีศักยภาพอยู่แล้ว
40 คนที่เป็นปาร์ตี้ลิสต์สมมุติไปหามาสักคนละ 2,000 นี่ก็ 80,000 แล้ว
ยังน้อยไปเพราะอย่างสสที่จะได้เนี่ยมันก็ต้องตกคนหนึ่งประมาณ 4-5 หมื่นถูกไหมฮะ
ครับครับ
งั้นมันอันนี้มันจะเป็นส่วนที่รวมๆอยู่ฮะ
รวมๆแล้วก็จะได้ มัน
แล้ว
ครับเชิญฮะ
ที่สำคัญอีกอันหนึ่งเนี่ย ผมเตรียมเลือกปฏิริษีมาหลายปีแล้ว2 ปีกว่าแล้ว เพราะผมมองว่าถ้าเกิดการเลือกตั้งนะณวันนี้เนี่ยผมสู้เขตคงลำบาก เพราะว่าเรารู้แล้วว่าเขตเนี่ยมันมีเจ้าของหมด นะครับผมไม่มอง
ยกเว้นที่เรามองว่าที่ไม่มีเจ้าของแล้วก็สู้เต็มที่
ครับผมไปส่องมาหมดทั้งประเทศแล้วนะฮะ
สองคนทั้งประเทศ
ก็มีที่มันไม่มีเจ้าของอยู่ตรงเพียง 3-4 จังหวัดข้างล่างนั่นเอง นะครับหรือว่าตรงอื่นที่อยู่ในระหว่างจัดไม่ลงตัวเหลือออกมาอะไรเงี้ยช่วงท้ายๆ จะเห็นว่าช่วงท้ายๆเนี่ยมันจะมีคนขยับเข้ามาในพรรคเราเพราะว่าการที่ไม่ลงตัวจากพรรคต่างๆนะดังนั้นคนพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่ง
ใช่ใช่
ที่เราสามารถที่จะนั่นกลับมาสู่เราได้
คนมุสลิมในประเทศไทย4 ล้าน 6 ล้านคนเนี่ย จะมี
ครับ
แบบว่าเทใจมาให้ท่านสักส่วนหนึ่งอย่างนี้มีไหมครับ
เราก็เดินอันนี้ด้วยผมกำลังจะพูดว่าประเด็นสุดท้ายเราเดินกับพวกนี้หมดทั้งประเทศนะครับคน6 ล้านคน6 ล้านคนผมว่าลงคะแนนเสียงได้ประมาณสัก4 ล้านไม่ถึงนะอาจจะ4
4 ล้าน
ล้าน
มาใช้สิทธิ์จริงๆอาจจะสัก2 ล้านกว่า
ประมาณ 4 ล้านถ้าอย่างนี้ก็โอเคนะฮะเราก็เดินได้สัก2 ล้านก็โอเค นะครับแต่2 ล้านนี่ก็เก่งนะผมว่าเก่งนะ
2 ล้านนี่มีสสปาร์ตี้ลิสต์เป็น10นะครับ ถ้ารวมๆทั้งหมดของท่านกะ เกิน10ต่ำ10อะไรยังไง
ปฏิริษีถือว่าทั้ง
เอารวมทั้งหมด
ผมว่าเกิน10นะเกิน10ผมว่าเกิน 10
เกิน 10 แต่ว่าคนพูดถึงพรรคมาตุภูมิเนี่ยพูดถึงต่ำ10ส่วนใหญ่อาจจะประเมิน underestimate ไปหน่อย
ก็ถูกแล้วครับก็ถูกแล้วครับถูกแล้วผมอยากให้คิดอย่างนั้น เพราะว่าการที่เรามอง ผมใช้หลักทฤษฎีทางทหารอันหนึ่งมาเวลาผมสอนกับสสทั้งหลายว่าเวลาประเมินคู่ต่อสู้เนี่ยมองให้ประเมินให้เขาสูงไว้ประเมินตัวเราให้ต่ำไว้
ครับ ครับ
นะครับเพื่อเราจะได้ทำตัวเราเองให้สูงขึ้น นะครับเมื่อเราสูงขึ้นแล้วเนี่ยส่วนคนที่เราแข่งกับเราเนี่ยเขาจะสูงหรือต่ำไม่สำคัญแต่เราสูงซะละ ดังนั้นขณะนี้ผมมองอย่างนี้ทั้งประเทศ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านประเมินว่า10กว่าหรือเกือบอาจจะถึง20สมมตินะฮะ พรรคมาตุภูมิเนี่ยมองข้ามไม่ได้ในเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลหลังการเลือกตั้งแน่นอนงั้นเดี๋ยวผมจะถามท่านช่วงหน้านะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราว่ากันต่อนะครับแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่ท่านได้ยินจากท่านหัวหน้าพรรคมาตุภูมินี่จะแตกต่างจากสิ่งที่นำเสนอในสื่อทั่วไปนะครับจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเดี๋ยวช่วงหน้าคุยกันต่อตอนนี้พักสักครู่ครับ